กาลาเทียบทที่5 16 17บอกว่าดังนั้นข้าพเจ้าขอบอกว่าจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณอย่าสนองตัณหาของวิสัยบาปเพราะตัณหาของวิสัยบาปขัดกับพระวิญญาณและพระวิญญาณขัดกับวิสัยบาปทั้งสองฝ่ายเป็นศัตรูกันสิ่งที่ท่านอยากทำจึงทำไม่ได้สิ่งที่จำกัดคนส่วนใหญ่ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่มีความสามารถหรือพวกเขาไม่มีความโปรดปรานที่มาจากพระเจ้าแต่มันเป็นเพราะพวกเขายังคงหวานในสิ่งที่เป็นเรื่องของเนื้อหนังอย่าให้เราใช้ชีวิตกับสิ่งเดิมๆ เรารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นฉุดรั้งเราอยู่คราวต่อไปที่คุณถูกทดลองให้อิจฉาให้หาข้อผิดพลาดของคนอื่นหรือวิพากษ์วิจารณ์ให้คุณบอกเนื้อหนังของคุณว่าไม่ฉันจะไม่ทำสิ่งเหล่านั้นฉันจะมีความสุขกับความสำเร็จของพวกเขาฉันจะมองในสิ่งที่ดีของพวกเขาเวลาที่คุณรู้สึกว่าจะใช้เวลาทั้งคืนกับคอมพิวเตอร์หรือดูสิ่งบำเรอเนื้อหนังคุณหยุดแล้วบอกอธิษฐานดีกว่าเลิกให้เนื้อหนังเป็นผู้บงการชีวิตของคุณคุณต้องยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำชีวิตของคุณเพราะเนื้อหนังจะไม่นำพาชีวิตของคุณไปให้เกิดผลที่เพิ่มพูนครั้งหน้าหากเพื่อนของคุณที่มักจะฉุดคนลงและทำให้คุณประนีประนอมมาชวนคุณให้ไปใช้เวลากับเขาก็บอกเขาบอกว่าเสียใจด้วยนะฉันมีบางสิ่งที่ต้องทำฉันไม่สามารถใช้เวลากับพวกคุณคืนนี้ได้พระวจนะของพระเจ้ากล่าวในหนังสือฮีบรูที่12ข้อ11บอกว่าไม่มีการตีสอนใดดูน่าชื่นใจในเวลานั้นมีแต่เจ็บปวดแต่ภายหลังจะเกิดผลเป็นความชอบธรรมและสันติสุขแก่บรรดาผู้ที่รับการฝึกฝนในการตีสอนนั้นการมีชีวิตที่มีวินัยไม่ใช่เรื่องง่ายการเดินออกไปจากเวลาที่บางคนพูดจาหยาบคายและการไม่ยอมจำนนต่อการทดลองและการตื่นแต่เช้าเพื่อจะไปทำงานดีขึ้นเป็นเรื่องยากเนื้อหนังของคุณต้องการความสะดวกสบายเนื้อหนังของคุณต้องการเรื่องง่ายแต่คุณไม่สามารถจะสะดวกสบายได้ตลอดเวลาคุณจำเป็นจะต้องทำตามพระวิญญาณบริสุทธิ์และคุณจะเจริญขึ้นความจริงก็คือว่าเนื้อหนังมักจะต้องการความพึงพอใจที่ได้มาทันทีทันใดถ้าหากฉันมีการนินทาเกี่ยวกับบางคนฉันรู้สึกดีในตอนนั้นถ้าฉันซื้อของชิ้นนั้นแม้ฉันไม่มีเงินเพียงพอหรือฉันตื่นนอนสายแล้วไม่ได้ไปทำงานฉันจะรู้สึกดีในตอนนี้แต่มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องคิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายหลังเราควรจะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์เราควรจะเข้มแข็งขึ้นเราควรจะเติบโตมากกว่าเมื่อ5ปีที่ผ่านมาถ้าเรายังคงต่อสู้กับการมีอารมณ์เสียง่ายของตนเองเหมือนกับที่เราทำหลายปีที่แล้วเรายังคงยอมให้เนื้อหนังอยู่บนบัลลังก์ถ้าเรายังคงรู้สึกถูกทำให้ขัดเคืองใจเหมือนอย่างที่เราเคยทำเมื่อหลายปีมาแล้วเราก็ยังคงปล่อยให้เนื้อหนังบงการชีวิตของเราเหมือนเดิมผมไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบแต่เราจะต้องเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องวันนี้ฉันประกาศว่าฉันจะดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณไม่ตามเนื้อหนังฉันจะไม่ใช่ทาสที่ถูกนำไปยังความพินาศเพราะพระเยซูได้ช่วยฉันไว้แล้วฉันประกาศว่าฉันได้รับการปลดปล่อยให้ดำเนินชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่เป็นชีวิตที่พระเจ้าเรียกฉันฉันได้ละทิ้งชีวิตเก่าและได้สวมชีวิตใหม่เหมือนอย่างอาจารย์เปาโลฉันประกาศว่าฉันทิ้งตัวเก่าไปและยอมให้พระคริสต์สวมบน ฉันให้มีชีวิตใหม่ฉันประกาศว่าฉันจะมีชีวิตในสันติสุขความชื่นชมยินดีและบังคับตนเองและฉันจะรับเอาชัยชนะและพระพรที่พระเจ้าเองเป็นผู้ประทานให้แก่ฉันนี่คือคำประกาศที่เราควรจะคิดในใจทุกวันและพูดออกมาด้วยปากนะครับว่าเราจะไม่ยอมต่อเนื้อหนังอีกต่อไปเราจะให้พระวิญญาณเป็นผู้ปกครองในชีวิตของเราและชีวิตของเราจะเจริญรุ่งเรืองเกิดผลถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราต้องเชื่อในใจว่าเราจะไม่ดำเนินชีวิตฝ่ายเนื้อหนังแต่เราประกาศและเชื่อในใจว่าเราจะเดินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราเข้ามาหาพระองค์ในวันนี้ยอมรับว่าเรานั้นอ่อนแอบางทีเรายอมต่อความโกรธความเกลียดคร้านและการล่อลวงอื่นๆขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์รักพวกเราและทำให้เราเข้มแข็งกว่าวิธีการเดิมของเรา ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเราด้วยให้หยุดคิดเรื่องแง่ลบสำแดงให้พวกเรารู้ว่าควรจะหยุดความขมขื่นใจความอิจฉาริษยาและการประนีประนอมสอนพวกเราให้มีระเบียบวินัยและให้พระคุณของพระองค์ปกคลุมชีวิตของพวกเราแม้ความปรารถนาฝ่ายเนื้อหนังของเรายังไม่หมดไปทั้งหมดแต่เราไว้ใจในฤทธิ์เดชของพระองค์ในชีวิตของเราเราจะต่อต้านสิ่งที่ไม่ดีต่อความบาปและเลือกทางดีและความชอบธรรมของพระองค์ขอทรงโปรดเตือนใจพวกเราโดยที่เราจะไม่แก้ตัวที่จะทำบาปแต่เราจะเดินติดตามพระองค์และมีชัยชนะต่อบาปทุกๆวันในนามพระเยซูคริสต์เอเมน